สวัสดีครับ
โอ้ยสายใหม่รับสายจนสิเป็นลม FC รอคอยหลายหลายฝากความหวังไว้ในเด้อวงในรอบนี้ให้ FC ได้ปลดหนี้ปลดสินได้บ่ได้กินข้าวกินน้ำได้พอได้ซื้อค่ากับข้าวในเด้อโทรหาเพิ่นมื้อเช้าเนาะเพิ่นนั่นโทรมาหลายได้โทรว่าจังไดเนาะงวดนี้เป็นตาได้มาไวบ่ว่าซั่นเพิ่นว่ามันก็มีแต่มันมีตัวรองแต่ว่าเพิ่นน่ะซื้อไว้แล้วแต่ว่าเพิ่นซื้อบ่หลาย FC ก็อย่าฟ้าวซื้อหลายซื้อไว้พอฟังเนาะค่ะจะเป็นชุดตัวรอง3ตัวสิมีอยู่3หางแล้วก็2ตัวมีเพิ่มเนาะจ้ะเนาะ
โทษนะ
งวดที่แล้วเฮาปล่อยไปเนาะอันแต่ตองวดเฮาปล่อยไปเพิ่นว่าฟันล่าง51แม่นบ่เจ้าผู้ชายเพิ่นก็เลยว่ามันมีมาเพิ่มตัวหนึ่งเพิ่นว่า งวดที่แล้วเพิ่นให้อันไทพี่น้องเพิ่นถือผู้ละแสนถือผู้ละแสน200,000อยู่ว่าซั่นเลขล่างนี่ว่าซั่นแต่ว่าเพิ่นหันบ่ได้ให้เฮาเพิ่นให้แต่เลขบนเฮารอบที่แล้วงวดนี้เพิ่นก็มีเลขล่างมาให้อีกเนาะค่ะเนาะเบิ่งก่อนจักตัวตัวเพิ่มมาตัวหนึงค่ะเพิ่มมาตัวหนึงเนาะค่ะซึ่งเลขตัวนี้บ่อันบ่เต็มได้ซื้อทันเด้บัดนี้ไม่ต้องกลับล่างกันบนไว้นิดเดียวบ่ต้องกันหลายแต่สำหรับตัวเพิ่นเพิ่นก็ซื้อไว้เจ้าละเล็กละน้อยเพราะว่าเพิ่นถาฟันจั่วคือมืออื่นโตเดียวแขนเพิ่นถาเจาะตัวนั่นแล้วก็ทุ่มเต็มที่นะสำหรับเจ้าผู้ชายที่เพิ่นให้มาเนาะค่ะตอนนี้เพิ่นก็รอเจาะหางเดียวบนเนาะค่ะเพิ่นรอเจาะแต่ว่าเลขเพิ่นให้มาแล้วเบิกทรัพย์ก็เพิ่งได้เมื่อกี้เนี่ยได้แต่ฟ้าวขี่รถตากฝนมาเลยมาหาทีมงานเลยเนาะค่ะเนาะกดไลค์กดแชร์ให้ทีมงานเพิ่นนำเด้อค่ะกด Subscribe ไว้นำย้ำว่าเป็นแนวทางมีเข้ามีหลุดอันนี้เบิกทรัพย์ได้ต่อเพิ่นมาเป็นลับวงในเนาะค่ะเจ้าผู้ชายเนาะค่ะเบิกทรัพย์รอคอยมาก็บ่กล้าซื้อหลายรอเพิ่นเจาะคือกันแต่ว่าเอาไปซื้อก่อนว่าซั่นงวดนี้เอาไปซื้อก่อน3ตัวบนจะเป็นสิอยู่ใน3ตัวนี่นะแต่ว่าเพิ่นสิเจาะตัวใดเพิ่นอยากได้ว่าเจาะ2ตัวบนเม็ดเดียวแบบงวดที่แล้วงวดที่แล้วเพิ่นว่าคันบ่มีเงินซื้อไว้โลด4664บนอย่างเดียวไผบ่มีเงินงบหน่อยทุนหน่อยซื้อไว้เลยเพิ่นว่างวดที่แล้วเนาะค่ะเพิ่นก็เลยรอฟังหมู่เพิ่นส่งมาให้เพิ่นรอเจาะตัวเดียวเม็ดเดียวสำหรับผู้งบหน่อยทุนหน่อยเบิกทรัพย์โทรไป มื้อเช้านี่ล่ะ ก่อนทีมงานสิมาได้ยินข่าวว่าทีมงานมารอ เลยฟ้าวโทรไปขอเพิ่น เพราะว่าเฮาก็ย้านเฮาซื้อบ่ทันเนาะ หยิบลอตเตอรี่ก็ย้านหมดก่อนซั่นเด้พี่น้องบัดนี้
FC รอหลาย
ก็เลยว่าบ่ทันฟันก็เอาตัวรองไปซื้อก่อน เพิ่นว่าอย่าเพิ่งซื้อเยอะเนาะค่ะ รอเจาะเม็ดเดียว อย่าเพิ่งซื้อเยอะแต่ว่าก็ซื้อไว้เลยเพิ่นว่า อันนี้มีเข้ามีหลุดเด้อค่ะ แต่ว่าเบิกทรัพย์เอาชุดแรกที่เพิ่นให้มา 541 ล่าง 51 หั่นน่ะ ฝันดีดีเด้พี่น้อง ระวังระวัง 54 เด้อจ้า เบิกทรัพย์เอาไปเสี่ยงน่ะฝันดีแฮง ฝันว่าคือปีนขึ้นต้นอันทุเรียน ต้นทุเรียนมีแต่หน่วยมัน บัดขึ้นไปแล้ว บักทุเรียนอีหยังพี่น้องบ่มีเปลือกเด้ มีแต่เนื้อแคนแคนเต็มต้น มีแต่พูบักใหญ่ๆใหญ่ๆ อยากหัวแต่น้องดีตาถ่าอยู่ทางล่าง น้องดีตาถ่าอยู่ทางล่าง แม่โบว่าซั่น มีบ่บักทุเรียนเอาลงมาให้กินแหน่ เพิ่นแหงนขึ้นไปหา เบิกทรัพย์ก็เลยแหงนลงเบิ่ง อีหล่ามันบ่มีแหมว่าซั่น ตั๋วเพิ่น แต่ว่าอันมีแต่พูแหม บักทุเรียนบ่มีเปลือก มีแต่พูหอยนำง่ามันน่ะ บ่เคยเห็น เลยไปจับมาแต่พูใหญ่ๆ ยัดเข้าปาก เจ้าของลักกินอยู่เทิงต้นมันพุ้น คิดว่าชุดเลขบนเพิ่นสิเข้า คิดว่าสิถืกเลขบนละ เบิกทรัพย์คิดว่าเผลอๆ สามตัวเนาะ เอาไปเสี่ยงแล้วฝันดี มื้อที่สองมาฝันว่าได้จับปลา น้ำห้วยมันแห้งแล้วก็ได้กอบเอาปลาน่ะ ใส่คุถัง เอาสวิงน่ะไปห้อง แล้วก็ใส่คุถังเอาบ่หมดซั่นเด้ เอิ้นหมู่ลงไปเอาเต็มห้วยแหม ข้อยเอาบ่ไหวมันหลายโพดว่าซั่น คิดว่าสิถืกเบิดซุคนอยู่ดอก สำหรับลับวงในเจ้าผู้หญิงเพิ่นให้มาแล้ว 509 กับ 51 กับ 81 แต่บ่ฮู้สิออกของผู้ใด ของผู้ชายนี่เพิ่นให้มาแล้วคือกัน 541 นะคะ จดไว้เด้อบัดนี้ แล้วก็ 454 654 เป็นหยังเบิกทรัพย์คือว่าระวัง 5445 เนาะค่ะ เพราะว่าโตกันเพิ่นนี่มีแต่ 54 อ่อนต้อน เพิ่นสิเปลี่ยนแต่นี่ล่ะ หลักร้อย 541 454 654 ที่เพิ่นโทรบอกมื้อเช้านี่เนาะ ซื้อไว้ เพิ่นก็ซื้อไว้บ่หลาย เพิ่นก็ซื้อไว้อย่างละ 100 ใบเนาะค่ะ บาดนี้เลขล่างเนาะค่ะ 51 ที่ว่าฟันจั่วๆ น่ะ เพิ่นว่ามีมาอีกแหม มีมาอีกคือ 33 51 กับ 33 ล่างเนาะค่ะสำหรับเจ้าผู้ชายวงในเนาะค่ะ ก็ อันนี้เป็นเลขลับเจ้าผู้ชาย
แล้วมันจะฟันให้วันไหน
มืออื่นเพิ่นสิฟันนี่คือเจาะตัวเดียวดิแต่ก็สิอยู่ในชุดนี้ล่ะ
แต่ว่าอยู่ในชุดนี้คือเก่า
เพิ่นสิเจาะออกมาตัวเดียวแบบว่าสำหรับผู้บ่มีเงินซื้อ พอได้กับข้าวกับน้ำกินเพิ่นว่าถ้ามันถูกเนาะ อันนี้เบิกทรัพย์ก็รอรอก็อย่าว่าเด้อพี่น้องอันเลขเพิ่นมันก็บ่คือเลขเฮาข้าวคันเลขเบิกทรัพย์เบิกทรัพย์ปล่อยไปโลดคือเห็นนั่นล่ะ เบิกทรัพย์อัน แต่ว่าเบิกทรัพย์มักเลขเจ้าของอยู่งวดนี้คือ840เนาะ53 59แล้วก็มักสุดๆคันถูกนี่สิว่าบ่หูยินนะพี่น้อง เบิกทรัพย์มักสุดๆทุ่มไว้หลายคัก8008อันนี้มักส่วนโตวอันนี้เว้าให้ฟังรวบยอดโลดเนาะค่ะเนาะแต่ว่ามื้อนี้จะฟันให้เนาะๆชุด FC โทรจนสายใหม่ เบิกทรัพย์บ่ได้นอน ทีมโทรศัพท์ไปเทิงรถพี่น้อง รับบ่ไหวคนโทรมาหลายขอออกคลิปก็แล้วกันพร้อมเบิ่งไป
เอาขอ ครับขอเบิ่งหน่อยครับ
เพิ่นว่า ซื้อบ่ต้องหลายบ่ทันได้เจาะแต่ว่าซื้อไว้ เพิ่นน่ะซื้อไว้100ใบแล้ว อย่างละ100ใบ541 454 654ถือกระถือ3ตัวโลดเพิ่นว่า
โอ้บาน
จ้ะเพิ่มมา 33เด้อจ้าบ่อั้นบ่เต็มบ่ไปใส่33คือสิบ่อั้นอั้นบ่
โอ้
อั้นบ่ทัน
บ่
ไม่ต้องกลับใช่ไหม
ไม่ต้องกลับ33ไม่ต้องกลับชุดล่างนะคะ หยิบลอตเตอรี่ได้ถ้าใครชอบเนาะ นี่ละเจ้าผู้ชายเพิ่นเผยออกมา ชุดเต็ม
ไม่ต้องรอวันที่ 1เลยใช่ไหมนี่
ไม่ต้องรอวันที่1ค่ะ รอเจาะอย่างเดียวเนาะค่ะเนาะ
อืม
เจาะเม็ดเดียวหางเดียวเท่านั้น เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่
ลงทุนได้เลย เห็นแล้ว
ค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นซื้อบ่หลาย เพิ่นซื้ออย่างละ100ใบหนึ่ง
อืม เมื่อไหร่
คือไม่เยอะ
โอ้
<laughs> พี่น้องเราถืองวดละแสนสองแสนแล้วว่ะ
มื้ออื่นเพิ่นสิจ่อให้บ่เบิกทรัพย์
แม่นค่ะ แต่ว่าอันพี่น้องเพิ่นน่ะซื้อหนักคือ33พี่น้องเพิ่นน่ะ
อืม
งวดที่แล้วเพิ่นก็ถือผู้ละแสนละแสน มีพี่บอกพี่มีน้องบอกน้องเพิ่นว่าจังซั่นเด้งวดที่แล้ว งวดนี้มีพี่บอกพี่มีน้องบอกน้อง ถือก็ได้3ตัวโลด2 ตัวโลดเพิ่นว่าแม่นไม่ต้องรอพรุ่งนี้นะคะ
พรุ่งนี้รอเน้น
วันนี้อดบ่ไหวปล่อยให้เลยค่ะ สายด่วนโทรเอาสดๆมื้อเช้านี้เบิกทรัพย์กับห้องก็ได้คือกันค่ะ ได้พร้อมกัน
ค่ะ
หยิบลอตเตอรี่ก็บ่ทัน
แล้วเจ้าผู้หญิงล่ะ
ฮะ
เบิกทรัพย์เจ้าผู้หญิงล่ะ
เจ้าผู้หญิงอัน509
ยังตัวเดิมใช่ไหม
ค่ะ ยังตัวเดิมของเพิ่นมันมีซ้ำนั่น
อ๋อ ค่ะ
509กับ51กับ81ค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือเจ้าผู้หญิง
ค่ะนี่เจ้าผู้หญิงอันนี้ เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่ง
เจ้าผู้หญิงนี่สิจำง่าย
อันนี้รอบแรกเนาะนี่มันตรงกัน ที่เบิกทรัพย์เปรียบ
ทั้งผู้หญิงผู้ชาย
เอออันนี้เป็นชุดรวม
เทียบ ชุดรวม
541เนาะตรงกัน
ข้างเทิงผู้หญิงข้างล่างผู้ชาย
อ๋อเอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อนะครับ
จ้ะ อันนี้ชุดรวมรับมีสองเจ้านะคะ
ชุดรวม
แต่ว่าไอ้ชุดของผู้ชายนี่เพิ่นสิเพิ่มสามตัวขึ้นอีกเนาะ
เพิ่นเพิ่มมามื้อนี้ล่ะห้องก็ได้
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นว่าอย่าฟ้าวซื้อหลายซื้อไว้พอฟังเพิ่นบ่คันได้โตเจาะหางเดียวนะเพิ่นบ่ทันได้
ค่ะ
เพิ่นจะเจาะวันสุดท้าย
แต่ว่า เพิ่นไปเน้นส